ศึกเขมรชุด เส้นทางสู่บึงโอเตียน ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิมซากัส ตอนที่สามสิบสาม หันกลับไปมองทางทิศที่ลูกน้องถอนตัวออกไปก่อนเห็นว่าไปไกลพอสมควรแล้วไม่รู้เหมือนกันว่าพวกนั้นกลบเกลื่อนรอยเลือดของคนที่บาดเจ็บได้ดีแค่ไหนเท่าที่เห็นตอนนี้ก็เห็นเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆแม้ไม่เร็วนักก็ตามเชื่อว่าพวกไล่ล่าไม่มีทางตามไปทันแน่ในเมื่อทั้งสองคนสามารถชะลอการติดตามของพวกไล่ล่าให้ช้าลงอย่างได้ผล แต่อย่าลืมนะว่าเรากำลังล่อให้พวกนี้ออกจากเส้นทางที่ตามพวกเราส่วนใหญ่ไป ผมว่าตอนที่เราเข้าตลบหลังมันมันก็คงเลิกคิดที่จะติดตามต่อไปแล้วล่ะครับเพราะมันต้องหันมาสนใจพวกเราแทน จากเหตุผลของซัมโปรยข้อนี้พันตรีวันซาเรนยอมรับว่าน่าจะเป็นไปได้ส่วนความคิดที่ว่าหากโดนพวกมันที่มาสมทบเข้าล้อมกรอบนั้นคนอย่างเขาไม่เคยกลัวเรื่องแบบนี้ไม่อยู่ในสายตาอยู่แล้วและพร้อมเสมอที่จะรับกับมัน สายตากวาดตรวจแนวบุกของพวกไล่ล่านานจนบัดนี้ยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรเพิ่มเติมอีกคนเจ็บคนสุดท้ายที่เพิ่งมีถูกลำเลียงย้อนกลับไปด้านหลังของแนวบุกและเชื่อว่าคงเดินทางกลับเข้าหมู่บ้านเพื่อรับการเยียวยารักษาอย่างเร่งด่วนแน่ ความเงียบที่เข้าปกคลุมในขณะที่พวกไล่ล่ายังคงกบดานนิ่งไม่ยอมเคลื่อนไหวใดๆทั้งสองมือซุ่มต้องใช้ความพินิจพิจารณาอย่างมากเพราะตอนนี้กำหนดที่ตั้งที่แน่นอนของพวกมันไม่ได้หากจะเคลื่อนตัวในตอนนี้อาจเกิดพลาดได้ ถอยหลังไปอีกหน่อยดีกว่าซัมโปรย ซัมโปรยทำตามทันทีเพราะเข้าใจดีอยู่แล้วถึงความมุ่งหมายทั้งคู่คานคืบถอยหลังโดยทำตัวให้ต่ำที่สุดเท่าที่จะต่ำได้อาศัยซุ้มไม้ที่พอมีในละแวกนั้นเป็นที่กำบัง ซัมโปรยให้สัญญาณพบข้าศึกพันตรีวันซาเลนมองไปในทิศทางนั้นเห็นเหมือนกันว่าไอ้พวกไล่ล่าคนหนึ่งกำลังคลานเข้าที่กำบังในลักษณะลุกคืบหน้าอย่างช้าๆพันตรีวันซาเลนให้สัญญาณว่าปล่อยมันไปก่อนเพราะไม่อยากจะให้พวกมันได้รู้แนวในการวางตัว ทั้งคู่คืบถอยออกมาอีกกระทั่งได้ระยะที่สมควรจึงเริ่มแยกออกซ้ายขวาของแต่ละคนเตรียมหาช่องทางเล็ดลอดออกหลังแนวรุกของพวกมันให้ได้ตอนนี้ยังกำหนดความกว้างของแนวรุกมันไม่ได้ทั้งสองจึงต้องขยายออกข้างให้มากเข้าไว้ก่อนกระทั่งเหลือบไปเห็นพวกไล่ล่าคนหนึ่งที่มีไรเฟิล เอ็ม หนึ่ง อยู่ในมือกำลังคลานรุกหน้าอย่างตั้งอกตั้งใจท่าทางมันแคล่วคล่องยังไม่น่าเชื่อลำตัวที่ต่ำจนแนบกับพื้นดินสายตาสอดส่ายหาศัตรูความพร้อมที่จะเข้าที่กำบังทันทีเมื่อมีเหตุการณ์ทุกอย่างมันมีอยู่ครบ มือซุ่มทั้งสองเริ่มปักหลักนิ่งกันอีกครั้งเมื่อเชื่อว่าจุดนั้นห่างจากส่วนปีกของขบวนการพวกไล่ล่าไม่น้อยกว่าแปดสิบเมตรแล้วที่กำบังที่เป็นซุ้มไม้ทึบที่มีต้นไม้ใหญ่อยู่ตรงกลางช่วยในการกำบังได้เป็นอย่างดีณจุดนั้นสามารถมองเห็นแนวการเคลื่อนที่ของฝ่ายตรงข้ามได้ดีกระทั่งสามารถนับได้เลยว่าตอนนี้พวกมันมีเพียงหกคนเท่านั้นอาวุธในมือของพวกมันบางคนเปลี่ยนเป็นอากาทั้งนี้มันเอามาจากเพื่อนที่หมดสภาพในการปฏิบัติการแล้วนั่นเอง ซัมโปรยืนพิงอยู่ด้านหลังของโขดหินที่อยู่ห่างออกไปทั้งปีกขวาของแนวรุกฝ่ายตรงข้ามอย่างใจเย็นเจ้าตัวพักรอด้วยการเพิ่มเติมกระสุนให้เต็มซองเป็นการแก้เซ็งถึงจะไม่เห็นตัวกันกับหัวหน้าใหญ่แต่ด้วยสัญชาตญาณก็พอจะรู้ได้ว่าบัดนี้ทางด้านของหัวหน้าใหญ่ก็คงพร้อมแล้วเช่นกัน นับว่าเป็นเวลานานพอสมควรที่ซัมโปรยซุ่มอยู่อย่างนั้นกระทั่งมั่นใจจึงค่อยปรากฏกายออกมาในลักษณะหมอบราบกับพื้นมองเห็นแล้วว่าแนวของพวกไล่ล่าล้ำหน้าไปแล้วกว่าห้าสิบเมตรหันมาค้นหาที่ตั้งของหัวหน้าใหญ่เมื่อไม่เห็นก็เริ่มบีบตัวเองเข้ามาด้านในอีกโดยไม่ต้องเคลื่อนไปข้างหน้าให้เสียเวลา ซัมโปรยค่อยๆคืบคลานอย่างเงียบเชียบมองเห็นเหยื่อสังหารที่จะต้องตกสังเวยรายแรกอยู่ข้างหน้าในระยะไม่ถึงแปดสิบเมตรท่าที่มันคุกเข่าอยู่หลังต้นไม้ตรวจการไปข้างหน้าจึงเป็นการหันหลังให้กับมือซุ่มอย่างซัมโปรยโดยไม่ตั้งใจ ซัมโปรยตัดสินใจทันทีทั้งๆที่ยังมองหาหัวหน้าใหญ่ไม่พบถึงอย่างไรก็ยังเป็นกังวลอยู่เหมือนกันว่าหากไม่ได้นัดแนะกันในแผนจะเป็นอย่างไรหรือไม่แต่อีกใจก็ยังเต็มไปด้วยความเชื่อมั่นว่าไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรคนอย่างพันตรีวันซาเลนต้องแก้ปัญหาให้ตัวเองได้เสมอจึงตัดสินใจเริ่มลงมือทันที โอ้ย กระสุนนัดเดียวเข้าเป้าอย่างจังด้วยการเล็งประณีตของคนที่ชำนาญเหยื่อสังหารรายแรกคนนั้นโดนเข้ากลางแผ่นหลังถึงกับแอ่นตัวลุกขึ้นยืนตะกายอากาศทันทีร้องได้คำเดียวออกมาแล้วหงายหลังลงกองกับพื้นแน่นิ่งไป แนวเคลื่อนที่ของพวกไล่ล่าละสัมละสายทันทีหลายคนต้องชาร์จเข้าหาที่กำบังแห่งใหม่คราวนี้พวกไล่ล่าถึงกับงงเป็นไก่ตาแตกเพราะคาดไม่ถึงว่ามัจจุราชจะย้อนกลับมาทางด้านหลัง โอ้ย คราวนี้เป็นฝีมือของหัวหน้าใหญ่ที่รอโอกาสกระทั่งเห็นเหยื่อสังหารรายแรกตอนที่มันกำลังเข้าที่กำบังใหม่ กระสุนนัดนั้นเข้าที่โคนขาของมันตามที่เล็งเอาไว้มันเลยต้องกลายเป็นคนพิการไป เสียงอาก้าของพวกไล่ล่าตอบโต้มาทางทิศที่หัวหน้าใหญ่อยู่แต่การยิงนั้นดูจะไม่ได้ผลเพราะไม่สามารถทะลุทะลวงที่กำบังต้นไม้ขนาดใหญ่เข้าไปได้ พวกไล่ล่ายังระดมยิงออกมาอีกคราวนี้ซัมโปรยได้โอกาสในการจับจุดที่อยู่ของมันคลานเข้าหาที่กำบังแห่งใหม่อย่างรวดเร็วในตอนที่พวกไล่ล่ายังสนใจอยู่ทางด้านโน้น อีกครั้งที่ซัมโปยมีโอกาสหาที่ตั้งฝ่ายตรงข้ามจากเสียงปืนการลุกเข้าหาที่กำบังกระทำต่อไปอีก นั่นเป็นเสียงล่อของหัวหน้าใหญ่ที่ให้พวกไล่ล่าหันมาสนใจทั้งนี้เพื่อให้ซัมโปรยเคลื่อนที่ได้สะดวกยิ่งขึ้นการปฏิบัติของทั้งสองคนไม่ต้องมีการประสานอะไรกันเลยสามารถร่วมงานกันได้เป็นอย่างดีซัมโปรยเข้าใจดีว่านั่นหมายถึงอะไรกระทั่งเลือกจุดที่จะใช้เป็นที่ซุ่มยิงได้ในขณะที่เหยื่อสังหารหันร่างกายส่วนข้างให้มันกำลังไล่ยิงอย่างเอาเป็นเอาตายไปทางด้านหัวหน้าใหญ่อยู่พอดี โอ๊ย เสียงกระสุนนัดเดียวที่ดังแหวกหากระสุนอยู่นั้นร่างของพวกไล่ล่าดวงตกคนนั้นร้องลั่นไปทั้งป่าเมื่อโดนหัวเหล็กอย่างกระสุน เอ็ม สิบหก เข้าที่ชายโครงพลันเสียงปืนที่เหลือก็เงียบลงเช่นกันไม่รู้เหมือนกันว่ามาถึงตอนนี้พวกไล่ล่าที่มีอีกไม่กี่คนจะแก้ปัญหาให้กับตัวเองอย่างไรแต่มือซุ่มทั้งสองคนยังไม่ยอมหยุดแค่นั้นทั้งคู่เลือกหาจุดที่จะใช้ซุ่มยิงต่อไป จากศึกหน้าเดียวมาบัดนี้พวกไล่ล่าเล่านักรบจากบ้านสงอต้องมารับศึกสองหน้ากำลังนักรบประชาชนที่เป็นกองกำลังรักษาพื้นที่ของเขมรเฮงสำรินพวกนี้ได้รับการฝึกฝนมาแม้จะเรียกว่าฝึกมาเป็นอย่างดีแล้วก็ตามแต่สิ่งที่พวกนักรบเหล่านี้ยังขาดหรือไม่มีทางจะจัดหาได้ก็คือประสบการณ์ในการรบ นักรบเหล่านี้ต่างรบด้วยขวัญและกำลังใจที่ถูกปลุกเร้ามาความศรัทธาในระบอบการปกครองแบบคอมมิวนิสต์ทำให้พวกเขารบด้วยความกล้าหาญและเด็ดเดี่ยวจากจำนวนคนครั้งแรกที่มีถึงยี่สิบคนมาบัดนี้ที่เหลืออยู่สามารถนับจำนวนคนได้คนที่บาดเจ็บคนแล้วคนเล่าที่ลำเลียงกลับไปคนที่เหลือไม่มีทีท่าว่าจะยอมจำนนหรือยอมแพ้ยังคงลุกที่จะรบเอาชัยชนะให้ได้แม้จะมองไม่เห็นหนทางก็ตาม จากคนหกคนในครั้งสุดท้ายมาเหลือเพียงสี่คนในตอนนี้มันก็ยังไม่ยอม พันตรีวันซาเลนกับซัมโปรยังคงลุกต่อไปใจนั้นอยากจะดูซิว่าไอ้คนสุดท้ายมันจะเป็นอย่างไรความจริงแล้วหากพวกนี้เลิกล้มการติดตามพวกขบวนการกู้ชาติเสียตั้งแต่แรกคงไม่ต้องมาพบการสูญเสียมากมายขนาดนี้แต่คราวนี้พวกมันเองที่เป็นคนต่อเกมให้ยาวเรื่องเลยต้องเกิดแล้วมาถึงตอนนี้จะโทษใครในใจแท้ของพวกขบวนการกู้ชาตินั้นไม่ต้องการที่จะสังหารเข่นฆ่าคนที่เป็นชนชาติเดียวกันอยู่แล้วแต่เพื่อเป็นการป้องกันตัวเองและเพื่อเป็นการรักษาอุดมการณ์มันจึงจำเป็นต้องทำซัมโปรยพยายามมองหาหัวหน้าใหญ่กระทั่งเห็นแล้วว่าอยู่ตรงไหนจากท่าที่นอนพิงต้นไม้อยู่นั้นแสดงว่าในยามนี้ไม่มีอะไรที่จะมาอนาทรร้อนใจเลยไม่ได้คิดเลยว่ารอบตัวนั้นมีแต่ความตายลอยวนเวียนอยู่ ความเงียบที่เข้าปกคลุมจากการที่พวกไล่ล่าเก็บตัวเงียบซัมโปรยรู้สึกร้อนรุ่มในอุราพอรู้ว่าศึกนี้ต้องรีบหาทางเผด็จศึกลงให้ได้และต้องรวดเร็วด้วยคิดแล้วก็คลานเข้าหาตัวหัวหน้าใหญ่อีกครั้ง คนที่เป็นหัวหน้าใหญ่เมื่อเห็นอาการของซัมโปรยก็อดที่จะขำไม่ได้ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้คนอย่างซัมโปรยมีอะไรขัดข้องอยู่ในใจการเคลื่อนที่ไปมาอยู่เรื่อยๆแบบนี้มันออกจะเสี่ยงแต่ซัมโปรยกลับไม่กลัว เอาไงดีครับหัวหน้าใหญ่ จะเอาอะไรอีกล่ะซัมโปรย ผมว่ามันเหลือเวลาน้อยเต็มทีแล้วนะครับซัมโปรยจะรีบร้อนไปไหนซัมโปรยได้ยินคำตอบแบบไม่รู้ร้อนรู้หนาวแบบนี้อดที่จะหัวเราะไม่ได้ไม่รู้เหมือนกันว่าหัวหน้าใหญ่ไม่เข้าใจอะไรเลยหรือมีลูกเล่นอะไรอีกจึงได้แกล้งตลกแบบนี้ เดี๋ยวไอ้พวกในบ้านมันแห่ออกมาช่วยพวกนี้สิครับก็ดีสิจะได้สั่งสอนมันอีกคงไม่ดีหรอกครับหัวหน้าใหญ่คราวเนี้ยผมว่ามันคงแห่กันมาหมดหมู่บ้านแน่มันยิ่งมามากเท่าไหร่มันก็ตายมากเท่านั้นเผลอๆผมว่ามันจะเบียดกันตายมากกว่าซัมโปรยไม่เข้าใจจริงๆในความคิดของหัวหน้าใหญ่ในตอนนั้นจึงยิ้มจืดๆด้วยความกังขาพันตรีวันซาเรนเห็นแล้วเข้าใจว่าซัมโปรยคิดอย่างไร ไม่มีอะไรหรอกท่านซัมโปรยความคิดของผมตอนนี้ก็คือผมจะหยุดไอ้พวกนี้ไว้ที่นี่ไม่ให้ติดตามกำลังส่วนใหญ่ของเราต่อไปอีกคราวนี้ถ้ามีพวกมาใหม่เราก็หยุดมันไว้ที่นี่เหมือนกันงานนี้ถ้าเราอยู่รบกับมันมันก็จะอยู่รบกับเราเหมือนกันท่านซัมโปรยอย่าลืมว่าตอนค่ำวันนี้แล้วก็คืนนี้ทั้งคืนจะมีคนของเรากลับมาแล้วตอนนั้นอ่ะลองคิดดูว่าพวกที่กลับมาโดยไม่รู้เรื่องอะไรเลยมันคงไม่ดีนักนะ ก็จริงอย่างที่หัวหน้าใหญ่พูดแต่เราจะรบกับคนตั้งมากมายกว่าเราตั้งหลายเท่าได้ยังไงล่ะครับมันก็ไม่ยากนั่นแหละเราก็คอยหลบหลีกหลบล่อเอาเดี๋ยวเราหาทางล่อมันย้อนกลับไปทางหุบอึมตึมอย่างเก่าเราค่อยดักเล่นมันสักคนสองคนเดี๋ยวมันก็ถอยฉากเองนั่นแหละ ความจริงแล้วซัมโปรยไม่มั่นใจในแผนการของหัวหน้าใหญ่แต่เมื่อมันเป็นความต้องการของคนที่เป็นหัวหน้าใหญ่ก็ต้องทำตามไปก่อนเรื่องจะหนีไปให้พ้นจากฝ่ายตรงข้ามนั้นไม่มีและไม่เคยคิดแต่ที่คิดอยู่ก็คือต้องการดับสูญไอ้พวกที่อยู่ในพื้นที่นี้ให้หมดสิ้นไปนั่นเองแต่ในเมื่อหัวหน้าใหญ่ต้องการขยายผลการรบออกไปอีกก็ไม่เป็นไรพร้อมอยู่แล้ว